คือน้องอาร์มคุณผู้ชมฮะเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปกับเพื่อนที่อยุธยาแล้วมันมีวัยรุ่นขับเข้ามาประกบแล้วถีบรถเขาหลังจากนั้นชิงโทรศัพท์มือถือเพื่อนเข้าไปทั้งหมดแล้วตัวอาร์มโดนแทงเข้าที่หลังนะฮะเดี๋ยวดูตอนปฐมพยาบาลอาร์มก่อนก็ได้เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยอาร์มอายุสิบหกปีโดนแทงเข้าไปที่หลังลึกหนึ่งนิ้วนี่ฮะอันนี้คือบาดแผลที่โดนแทงข้างหลังคือที่มันน่าตกใจก็คือเพื่อนมากันด้วยประมาณ สี่ห้า คนโดนชิงโทรศัพท์มือถือไปกันหมดเนี่ยนะฮะล่าสุดเหตุการณ์ครั้งนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยลงไปติดตามเหตุการณ์เห็นบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีวงจรปิดตั้งแต่ตอนต้นเลยถูกไหม
ใช่ฮะ
กลุ่มของน้องอาร์มเนี่ยจะไปรวมตัวกันที่หน้าบ้านเพื่อนก่อน
อืมใช่ก็คือภาพกล้องวงจรปิดก่อนน้องจะขี่รถออกไปเล่นสงกรานต์กันเนี่ยคือน้องบอกจังหวะที่เกิดเหตุมันเป็นจังหวะขากลับจากสงกรานต์แล้วแต่ว่าก่อนจะเกิดเรื่องน้องเองเนี่ยก็คือมีอาร์มมีเอิร์ธมีโจมีพิมพ์มีเพชรฮะรวมกันเนี่ยก็คือเดินทางไปเที่ยวสงกรานต์กันก็จะเห็นว่าน้องอาร์มเองก็คือขับรถกับกลุ่มเพื่อนๆออกไปจากบ้านช่วงเวลาประมาณสองทุ่มสิบเจ็ดนาทีจริงๆมันจะมีภาพตอนที่น้องเขาเนี่ยรวมตัวกันอยู่ที่บริเวณด้านหน้าบ้านด้วย
อ่า อันนี้คือภาพไปที่ถนนและกลับไปที่หัวเทปก่อนทีมงานภาพตอนที่ไปรวมตัวกันบ้านเอิร์ธ
อ่าใช่ อืม
ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ยังไม่เห็นคู่อริหรอกฮะแต่กำลังจะบอกว่าพวกเขาไม่ได้ไปหาเรื่องใครก็คือพวกเด็กวัยรุ่นมันจะไปเล่นน้ำกันเนี่ยนะฮะหลังจากนั้นสองทุ่มสิบเจ็ดคราวนี้จะเป็นภาพตามถนนหนทางต่างๆอาร์มจะซ้อนสามไปกับเพื่อนแล้วก็มีคนที่เอ่ยชื่อเมื่อกี้นี่แหละแต่ไม่ต้องไปสนใจมากเอาสนใจคืออาร์มก่อนเพราะอาร์มคือคนโดนแทงล่าสุดวันนี้มันจะไม่เห็นตอนนาทีโดนแทงใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยโดนประกบแล้วก็ถีบรถแล้วเพื่อนโดนเอามือถือไปเรียบเลยนะฮะสี่เครื่องวันนี้เราไปเจอกับอาร์มเราก็ถามอาร์มบอกอาร์มรู้จักไหมไอ้คนที่เอามีดแทงน้องแล้วก็ที่ชิงมือถือเพื่อนๆเปิดภาพอาร์มขึ้นมาครับ วันนี้เราไปเจออาร์มแล้วอาร์มเองเนี่ยบอกว่าไม่รู้จักใครมาก่อนเลยที่สำคัญก็คือตอนที่ตัวเองขี่รถออกมาจากบ้านก็ไม่ได้ไปมีเรื่องกับใครด้วยแต่จำได้ว่าคนที่ขับประกบน่าจะอายุประมาณยี่สิบห้าปีใช่ไหม
ใช่ฮะเบื้องต้นเองเนี่ยก็คือถ้าจำได้ก็คือเขามากันประมาณสองคนพอมาสองคนเสร็จอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ซ้อนท้ายกันมาขี่รถ ยามาฮ่า เอ็น แม็กซ์ สีขาวเร่งเครื่องแซงขึ้นมาคล้ายๆเหมือนขับประกบหลังจากนั้นก็มีการถีบรถพวกเขาล้มก่อนพอล้มเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นหนึ่งคนเองพยายามที่จะชักมีดปลายแหลมขออภัยชักเหล็กปลายแหลมออกมาแทงพวกเขาปรากฏเพื่อนๆก็พยายามจะวิ่งหนีตัวเขาเองพลาดท่าถูกแทงครับเพราะว่าวิ่งไม่ทันสุดท้ายคนก่อเหตุบังคับกลุ่มเพื่อนๆเขาเอาโทรศัพท์ไปทั้งหมดสี่เครื่องเพราะว่าพวกเขามากันทั้งหมดห้าคนด้วยกันนะ
เจอกลุ่มผู้ก่อเหตุครับแต่ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุแบบไม่ได้ไม่ได้สนใจอะไรพวกผมครับแต่ว่าจะมีแค่คันก่อเหตุครับมีแค่คันนั้นคันเดียวครับสองคน
ตอนนั้นแสดงว่าเขาขับมาเป็นกลุ่ม
ใช่ครับ
ตรงนั้นบริเวณตรงไหน
ตรงหน้าโรงพยาบาลราชธานีครับขับชะลอไอ้แซงหน้าไปครับแล้วก็ชะลอรอพวกผม
แล้วก็ชะลออืมอ่ะแล้วไงใครต่อ
ครับ แล้วก็เขาก็ตะโกนถามว่ามองหน้ากูทำไมมองหน้ากูทำไมแล้วก็ให้พวกผมจอดครับเบียดพวกผมให้พวกผมจอดผมก็จอดครับแล้วเขาก็ไปเอามีดเอเอาเหล็กหน้าเกะเขาครับ
อืม อืม
แทงผมครับผมก็เลยทิ้งรถ
เป็น เป็นเหล็กอะไร
เหล็กยาวๆครับปลายแหลม
ไม่ใช่มีดด้วย
ใช่ครับ
เราก็ไม่เคยมีเรื่องกับเขาไม่เคยรู้จักเขามาก่อน
ใช่ครับ
แล้วเขาแทงเราคนเดียวเหรอ
ใช่ครับแบบคุยพวกผมไอ้แทงพวกผมก็หนีเลยครับเขาบอกว่าไอ้อะไรครับมึงกลับมามึงกลับมากูไม่ทำอะไรแต่พวกผมไม่กลับครับ
อืม
แล้วเขาก็เดินไปที่รถสองคันนี้นะครับแล้วก็ไปเอาโทรศัพท์ที่อยู่ใต้เบาะครับสองคันเอาไปหมดแล้ว
อื
สี่เครื่อง
มแล้วจำหน้าได้มั้ยปิดหน้าปิดตามาไหมหรือว่าอายุประมาณเท่าไหร่ยังไงบ้าง
ไม่เขาไม่ ประมาณสิบแปดถึงยี่สิบครับแต่หน้าผมไม่ได้จำ
ครับขวามือคือภาพเมื่อคืนนี้นะฮะตอนที่ตำรวจเขาสอบเพื่อนเพื่อนอาร์มเพื่อนอาร์มเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วคนร้ายเนี่ยน่าจะมีเห็นบอกว่าประมาณสักสองคันขับเข้ามาประกบล่าสุดครับคุณผู้ชมฮะสภ.อุทัยพันตำรวจเอกมนัสนะครับเห็นบอกว่าสามารถคุมตัวแก๊งวัยรุ่นกลุ่มนี้เอาไว้ได้เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือลูกชิ้นกับโลตัสนะฮะเห็นบอกว่าเป็นมือแทงด้วยใช่ไหมในส่วนของโลตัสก็คือเป็นคนซ้อนท้ายแล้วก็เป็นมือแทงตำรวจยึดโทรศัพท์กลับมาได้นะฮะสามเครื่องแล้วก็มีดปลายแหลมขณะเดียวกันเนี่ยจากการสอบถามไอ้แก๊งวัยรุ่นแก๊งนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปกับเพื่อนแล้วบังเอิญเจอแก๊งของน้องอาร์มตรงบริเวณโค้งเมืองอยุธยามองหน้ากันเมื่อหันไปมองหน้าเสร็จสับรู้สึกไม่ถูกชะตาเลยอยากจะเอาเรื่องเลยขี่เข้าไปประกบแล้วถีบรถหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยหยิบมีดออกมาจากช่องเก็บของแล้วก็แทงอาร์มแล้วก็ปล้นเอามือถือไปเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าเบื้องต้นคือปล้นเนี่ยมาต้องตั้งแต่สามแต่สุดท้ายจากการสอบปากคำเนี่ยโลตัสกับลูกชิ้นเห็นบอกผมมีสองตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาก็คือชิงทรัพย์เพราะถ้าเป็นปล้นก็ต้องมีตั้งแต่สามอันนี้มันมีกันสองคนเดี๋ยวมีเสียงผู้กำกับนะฮะยืนยันกับเหตุการณ์นี้ว่าจับได้ถูกตัวและยึดของกลางมาได้
ผู้ต้องหาทั้งหมดสอง สองรายครับ
ครับ
สองสองคนครับเป็นเยาวชนทั้งคู่ครับตัวเด็กเองเนี่ยบอกว่าตัวเองจะมาเที่ยวนะครับที่งานในตัวเมืองพระนครศรีอยุธยานะครับ แล้วก็จังหวะที่เขาเจอกับผู้เสียหายเนี่ยคือตรงโค้ง ราชธานีครับเลยประมาณไทยวัสดุ
อืม
นะครับแถวนั้นฮะเจอแล้วศัพท์ของเขาใช้ว่ามองติด
อืม
เฟิร์สมองติดคือเจอครั้งแรกมองตาติดปั๊บขี่รถตามครับ ขี่รถตามปาดหน้าบอกให้จอดจอดเสร็จคนนั่งซ้อนแทงครับ
อืม
ก็คือไม่เคยมีปัญหาอะไรมาก่อนเลย
แทงแทงผู้เสียหาย ไม่เคยเลยครับเขาใช้ศัพท์ว่า
แค่มอง
มองติด
มองติด
มองติดครับ
หมายถึงว่าหมายถึงว่าตัวฝั่งคนเจ็บมองเขาก่อนหรือว่า
คือเขามองครับเขาก็ขี่รถมาแล้วก็มองกันก็คือทั้งผู้เสียหายอยู่ข้างหน้าก็หันหลังมามองเขาก็มองเหมือนกับมองตาติดกันนะ
ว่า อ่ามา spark กัน
สปากันไปเลยครับตามไปเลยครับ
ก็เลยตามเลยเอาเรื่องเลย
ใช่ครับ
แล้วเรื่องของอะไรบ้างครับ
พอหลังจากแทงผู้เสียหายเสร็จผู้กลุ่มผู้เสียหายนี่ต้องบอกว่ามีสี่คนรถสองคัน พอจอด ผู้ต้องหาแทงแทงนะครับชื่อสตั๊ดนะ ที่นั่งซ้อน
ครับเพราะฉะนั้นในภาษาวัยรุ่นคือมองติดพอติดเสร็จก็คือต้องตามเนี่ยนะฮะแล้วก็จบลงที่ตาราง